โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุป update All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับมากันที่อย่างแรกนะครับผมมาที่ summon นะครับผมจะมีตัวละครใหม่มานะครับผมในตู้ Y กับตู้ Z เนาะตัวที่มาจากตู้ Z นะครับผมก็จะเป็นตัวละครนี้เลยนะครับผมจากวันพีซนะครับผมแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับผมเป็นเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นมิสเตอร์ทีนะครับผมมิสเตอร์ที ตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่มี slow แบบใหม่นะครับผมก็คือ Wax Slow นะครับผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตัวละครนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไว้รีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็เป็นตัวละครใหม่นะครับผมสามารถหาได้จากตู้ Z เลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครนะครับผมระดับห้าดาวนะครับหาได้จากตู้ Y เลยนะครับผมนี่นะ ก็รอมันเข้าตู้มานะครับผมมันจะเข้าตู้มาเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครห้าดาวที่สามารถ evo ได้นะครับผมซึ่งของ evo นะครับผมก็จะใช้ทางด้านของ Sniper Token นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น rate เก่านะครับผมก็ไปสามารถไปลงได้นะครับแล้วก็ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับผมห้าตัวนะครับแล้วก็ดิมเบิลนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับตัวจากด่านม็อบนะครับผมสามตัวนะครับผมเป็นระดับหนึ่งนะโอเคนะครับแล้วก็เก็บคิวด้วยกันทั้งหมด สองพัน คิวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นทางด้านของอันนี้น่าจะชื่อว่าทังนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครหกดาวนะครับผมสามารถหาได้จาก portal เลยนะครับผมซึ่ง portal เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับของ Evo ก็จะตามนี้เลยนะครับผมเก็บคิว สามพัน คิวนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบนะครับผมอย่างละสองชิ้นนะครับ นี่เลยนะครับผมแล้วก็ทั้งอีกหนึ่งตัวนะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมี blessing หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิธีการได้ portal นะครับผมก็จะเป็น portal อันนี้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น tier หนึ่งนะครับผมซึ่งวิธีการได้ tier สองเอ่อตัวที่อ่า tier ที่ได้มากกว่า tier หนึ่งขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันหายังไงนะครับผม ก็วิธีการได้รับประตู tier หนึ่งมานะครับที่ผมได้ก็คือการไปลง Infinity นะครับผม มันจะเริ่มเอ่อทางด้านของประตู portal เนี่ยมันจะเริ่ม drop ตั้งแต่ wave ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับผมจะ drop ทีละ สิบ wave นะครับผมสมมุติว่าทุกคนลงครบอ่าสามสิบ wave ปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop ประตูมาหนึ่งครั้งนะครับผมพอทุกคนไปที่ wave สี่สิบ มันก็จะมีโอกาส drop มาอีกประตูหนึ่งนะครับผมซึ่ง rate drop เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมทางด้านของคาตาคุรีนะครับผมได้ทำการเปลี่ยน slow ใหม่นะครับผมคาตาคุรีนะครับก็จะกลายเป็น wax slow นะครับผมซึ่ง slow นะตอนนี้นะครับผม wax slow เห็นเขาบอกกันว่าเป็น slow ที่ตอนนี้รู้สึกว่า slow ที่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมแต่มันจะ slow ไม่อยู่ถาวรนะมันจะ slow ได้ประมาณ สามสิบห้า วินะครับผมแล้วมันก็จะหายไปนะครับซึ่ง wax slow นะครับผมไม่สามารถใช้ซ้อนหรือใช้ทับกับ slow อื่นๆได้นะครับผม slow หนวดดำ slow ทันจิโร่ของซันเบิร์นของทันจิโร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น slow ต่างๆนะครับผมไม่สามารถใช้กับ wax wax slow ได้นะครับผมแล้วก็คาตาคุรินะครับผมเมื่ออัพตันก็จะตีแอร์แล้วนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังหาไข่นะครับผม ใครยังหาไข่ไม่ครบนะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะว่าเขายังมีเวลาให้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่า อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมหรือว่าอีกสองสัปดาห์นะใครที่ยังไม่ได้ก็แนะนำว่าให้รีบไปหาก่อนนะครับผมสำหรับอีเวนต์ประตูเนี่ยนะครับผมมันจะอยู่ประมาณรู้สึกว่าจะอยู่ถาวรนะครับผมเอ่ออีเวนต์ประตูนะครับผมซึ่งผมแนะนำเลยนะครับใครยังมีไข่ไม่ครบนะครับผมแนะนำว่าให้ไปเก็บไข่ก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นตัวดีๆนะอาจจะเป็นตัว rare ๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะหาไม่ได้เอานะครับแนะนำว่าให้เก็บทุกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับอ่า Infinity ที่ drop อ่าประตูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะโอเคสำหรับอินที่ drop นะครับผมก็คือนี่เลยครับผมสองอันนี้นะครับผมซึ่งไออันล่างๆเนี่ยไอพวก solo air อ่า random unit เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีโอกาส drop หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับผมคือสองอันนี้นะครับผมสองด่านเนี่ยนะครับจะเล่นด่านไหนก็ได้นะครับผมมันมีโอกาส drop โอเคนะครับผมอย่างต่อไปวิธีการกดใช้ประตูใช้ยังไงนะครับผมเมื่อผมกดใช้ไปปุ๊บจะสังเกตได้ว่าประตูมันจะไม่มีขึ้นมาใช่ไหมวิธีการใช้นะครับผมทุกคนต้องกลับไปที่โลกหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับมันไปได้แค่โลกหนึ่งเท่านั้นนะครับผมถึงจะใช้ประตูได้นะโอเคครับพอทุกคนมาที่โลกหนึ่งแล้วนะครับผมอย่างต่อไปที่ทุกคนต้องไปเลยนะครับก็คือที่ Infinity ครับผม สามารถ warp ไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับ ให้เรามายืนตรงข้างในโต๊ะเนี่ยข้างล่างโต๊ะอันนี้นะครับผมเนี่ยจะโต๊ะใหญ่ๆอันนี้นะจากนั้นนะครับให้เรากดที่กระเป๋านะครับผมแล้วก็กดเสกประตูมาปุ๊บ แค่นี้ครับผมประตูก็จะเปิดออกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเราก็ต้องกดวิ่งเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ลงเราก็กดออกนี้เลยนะครับ ซึ่งประตูเนี่ยมันก็จะลดไปด้วยนะครับผมถ้าเราลงผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับผมประตูมันก็จะหายไปเหมือนกันเนาะโอเคครับก็ประตูก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ประตูนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดทั้งหมดสองอย่างนะครับผมก็คือประตูสีฟ้านะครับตามตามที่ผมเสกไปเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็ประตูแบบสีเหลืองนะครับผมก็คือสีทองทองอ่ะเป็นเอ่อ golden นะครับผมก็จะมีโอกาส drop เป็นหน้าของ trunk เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง trunk เนี่ยมันจะเป็นเป็นการ drop ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับผมเป็นประมาณเหมือนคล้ายๆว่าเป็นระดับ shiny ขึ้นไปนะครับผมซึ่ง damage อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะแตกต่างกันหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับใครที่ลงแล้วได้เอ่อ Portal Golden นะครับผมก็สามารถลองไปลงได้นะครับว่าจะเป็น trunk แบบไหนนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง tier ประตูทั้งหมดนะครับผมณตอนนี้นะครับมันมีอยู่ประมาณอ่าสี่ tier ด้วยกันนะครับผม ซึ่งแต่ละ tier เนี่ยผมไม่รู้ว่าหายังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมหาแค่ tier หนึ่งนะครับโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าผมรู้ว่าวิธีการหา tier นะครับผม tier ต่างๆเนี่ยมันหาได้ไงเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เนาะโอเคครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นด้านของ blessing นะครับผมเราสามารถปิด blessing ของคนอื่นได้แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นคำว่า view blessing นะครับผมก็จะตอนแรกนะครับผมมันจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรากดปิดไปนะครับผม blessing ของคนอื่นก็จะหายไปแล้วนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราเข้าเกมใหม่นะครับผมเราต้องมากดเปิดแล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งอย่างนี้ตลอดนะครับผมซึ่งตอนนี้มันยังบั๊กอยู่เนาะ ซึ่งมันต้องมาคอยกดปิดเปิดตลอดนะครับผมสำหรับใครที่จะปิด blessing นะโอเคนะครับผมแล้วก็อันต่างๆก็เหมือนเดิมเลยครับผมไม่ได้เพิ่มอะไรมานะครับเพิ่มแค่ปิด blessing ของคนอื่นได้เท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโค้ดนั่นเองนะครับผมซึ่งโค้ดนะครับใน update นี้มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งโค้ดนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อย สี่สิบ Stardust นะครับผมแล้วก็เพชรประมาณ สี่พัน เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการใส่นะครับผมเราต้องมีเลเวลอยู่ที่ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ on เกมนะครับผม สิบ นาทีเนาะโอเคครับสำหรับโค้ดนะครับผมจะทิ้งไว้ในด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปใส่กันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ